ทุกคนครับถ้าคลิปนี้ถึง 400 วิวผมจะไปขอพี่ลาเต้ FF Reaction นะครับทุกคน ถ้าใครอยากจะให้ผม Reaction ลาเต้เนี่ยทุกคนก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆของทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับทุกคนนะ ถ้าคลิปนี้ถึง 400 วิวผมจะไป Reaction ลาเต้ FF เลยโอ้โห ถ้างั้นกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ กดอะไรก็ได้กดให้ผมที เอาละฮะวันนี้ก็ทุกคนก็มาอยู่กับ The Rapper อีกเช่นเคยเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ายังไม่เปลี่ยนชุดนะครับ <laughs> เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยเลยนะครับ BAMBO TV ก็นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็มาอยู่ในช่องของ BAMBO TV อีกเช่นเคยเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ววันนี้ก็ผมจะมา reaction กันอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห ซึ่งวันนี้ผมจะมา reaction ใครนั้นทุกคนก็น่าจะรู้ดีแล้วล่ะนะ นั่นก็คือช่องของน้องคนนี้เลยนะครับทุกคน ZeNine FF โอ้โห ผู้เล่นคนนี้เนี่ยมาคอมเมนต์ในช่องผมมานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ทุกคลิปเลย ซึ่งแน่นอนผมไม่ reaction ช่องน้องคนนี้ไม่ได้แล้วต้อง reaction แล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนเป็นช่องของน้องคนนี้เลยนะครับ ZeNine FF โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูประวัติของน้องเขาคร่าวๆกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นประวัติของน้อง C9 ชื่อเกม SHC9 999 UID 344 92561 โอ้โหอายุ 15 ครับ Facebook ดีมไงจะใครล่ะเฮ้ย Line 0990685721 DPI 360 นะครับ สามารถสนับสนุนโดเนท 09 099 068 5721ขอให้สนุกกับ ขอให้สนุกกับการดูคลิปผมนะครับน้องเขาเขียนมานะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปค้นหาช่อง YouTube Channel ของน้อง ZeNine FF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปค้นหากันเลยนะครับ ผมพูดอะไรวะพูดมั่วเกินจะพูดอะไรก็พูดเว้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปค้นหาช่อง YouTube Channel ของน้องเขากันดีกว่าทุกคนไปกันเลย let's go ก็โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่ในหน้า YouTube Channel ของน้อง ZeNine FF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมโอ้โห หน้าตาช่อง Channel YouTube ของน้อง ZeNine FF เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยผมก็ได้กดติดตามให้กับช่องของน้องเขาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของน้องเขานะครับทุกคน โอเคหน้าตาช่อง Channel YouTube ของน้องเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะคุณผู้ชมซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเขาทำช่องมาเกี่ยวกับไฮไลท์ Free Fire นะครับทุกคนเกี่ยวกับ 11 อะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคน นี่เลยช่อง YouTube Channel ของน้องเขานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยซึ่งแน่นอนอยู่แล้วใครที่อยากจะไปกดติดตามให้กับช่องของน้องเขาเนี่ยแต่ขี้เกียจค้นหาช่องของน้องเขาผมแนะนำว่ากดลิงก์ช่องของน้องเขาไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชม โอ้โหพูดเร็วเกินจะพูดเร็วไปไหนวันเนี้ยโอ้โห เหนื่อย <laughs> โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปไฮไลท์ล่าสุดของน้องของช่องของน้องเขากันดีกว่าทุกคน ทุกคนครับผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับ น้อง ZeNine ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยพี่อยากจะบอกว่าพี่ขอปิดเสียงคลิปของน้องนะครับ คลิปของน้องนะครับมันติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ <laughs> นี่เลยเป็นติดลิขสิทธิ์นะครับน้อง ZeNine พี่ขอปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวก็พี่จะใส่เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แทนนะครับทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปไฮไลท์ล่าสุดของน้องเขากันดีกว่าไปกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปเลย let's go เอาละครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่ในคลิปของน้อง ZeNine FF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมมาจังหวะนี้ยังไงครับ ลูกสองควงเฮ้ยสเต็ปโคตรได้น้องคนนี้เฮ้ย น้องคนนี้เป็นผู้เล่นในโทรศัพท์นะครับผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยเฮ้ย SKS เฮ้ย DPI 600 เอ้ย DPI 360 ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเกินไปนะเฮ้ย Desert เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ฝีมือของน้อง ZeNine ล้วนๆเลยนะครับทุกคนไม่เกี่ยวอะไรกับ DPI เลยครับโอ้โหช็อตนี้โอ้โห ฝีมือของน้อง ZeNine เฮ้ยเกินไปเฮ้ยพี่อึ้งเลยนะเนี่ยพี่อึ้งเฮ้ย เฮ้ยมีภาพ slow ด้วย ตัดแบบนี้อยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะว่าผมชอบ ใครที่ตัดไฮไลท์แบบนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันดูแล้ว เพลินดี มายังไงครับจังหวะนี้ Desert ปั๊บโอ้โห Desert ดึงหัวเม็ดเดียวหงายท้องโอ้โหหงายหัว เต็มไปที่กระบาลหัวนะครับนะคุณผู้ชม นี่หลังหงายโอ้โห จังหวะนี้ Desert โอ้โหระยะจูบ นี่ซ้ำมีการซ้ำด้วยไม่ให้ปะไม่ให้ชุบ <laughs> ยังไงครับจังหวะนี้ เหมือนกับว่าน้องซีนายเนี่ยจะชอบเล่น SKS กับลูกซองควงแล้วก็ Desert นะครับเท่าที่ผมดูมานะครับ ปืน MP40 ยังไม่มีเลยนะครับปืนรูดมีแต่ Desert กับลูกซองควงแล้วก็ SKS นะครับเท่าที่ผมดูมา นะครับนะคุณผู้ชมโอ้โห มาครับจังหวะนี้นี่ลูกซองควงโอ้โห ดึงหัวนี่แบบว่าเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกตลอดเลยนะครับน้อง ZeNine FF ยังไงจังหวะนี้ Desert เฮ้ย Desert ป้าบโอ้โหเต็มไปที่กระบาลหัวนะครับนะคุณผู้ชมโอ้โหเกินไปเฮ้ย เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยไปดูฝีมือของน้อง ZeNine FF เล่นเกม Free Fire นะครับทุกคนโอ้โหปรากฏว่าผมอึ้งเลยนะครับเจอผู้เล่นแบบนี้ เจอผู้เล่นที่สเต็ปนั่งตั้ง ice wall แล้วก็สเต็ปดึงหัวนี่แบบว่าสเต็ปนัดเดียวแตก ไม่ใช่2นัดไม่ใช่อัดตัวนะครับน้องคนนี้ผมบอกเลยนะครับน้องเขาสเต็ปนัดเดียวตั้ง ice wall นัดเดียวตั้ง ice wall แล้วก็สเต็ปตั้ง ice wall สเต็ปตั้ง ice wall เนี่ยก็นั่งตั้งด้วยนะครับทุกคนโอ้โหสเต็ปยิงหัวก็เม็ดเดียวนะครับทุกคน โอ้โหมาครบเลยการตัดต่อก็สวยงามนะครับ แต่พลาดอยู่นิดเดียวนะครับน้องซีนายใส่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์โอ้โหจบแล้ว นะครับ ผมจะบอกทุกคนนะครับถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนถ้าเพลงไหนที่ไม่มีขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเพลงนั้นไม่มีลิขสิทธิ์นะครับทุกคนเป็นความรู้เป็นความรู้ <laughs> เฮ้ยช่อง BAMBO TV ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย อ่ะโอเคทุกคน ถ้าน้องๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พี่ reaction เนี่ยต้องกดติดตามนะครับทุกคน โอเคทุกคนใครที่อยากจะไปกดติดตามให้กับช่องของน้อง ZeNine FF เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ช่องของน้อง ZeNine FF ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อถึง 600 Subscriber ไวๆถ้าถึง 1,000 ซับผมจะไปขอ RUK Reaction นะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ทุกคนต้องกดแล้วถ้าใครที่ยังไม่กดนะครับถ้าใครกดแล้วผมก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆ เหนื่อยภาคเหนื่อย <laughs> ถ้าน้องๆกดติดตามช่องพี่เนี่ยพี่มีพลังมากขึ้นในการทำคลิปในการพากย์ตัดต่อคลิปนะครับนะคุณผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะคุณผู้ชม มีน้องๆขอมาอยากให้พี่ทำคลิปไฮไลท์บ้าง จัดไปเดี๋ยวผมก็ถ้าว่างๆเนี่ยผมก็จะไปทำไฮไลท์มาให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็โหดเหมือนกันนะครับ โอเคทุกคนไปก่อนนะครับทุกคนรัก FC ทุกคนนะครับบ๊ายบายยูฮู
แรกๆอะไรอะไรก็ดี นานๆก็หายก็หายทุกที จะบอกว่าเรามันยังไม่เข้าตา